สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอน้ำจิ้มสุกี้สูตรโบราณ ทำเองง่ายๆ สะอาด อร่อย ประหยัด ได้รสชาติที่ถูกใจแน่นอนครับ พริกแดงจินดา สามสิบ กรัม กระเทียม ห้าสิบ กรัม ใส่ลงในโถปั่น รากผักชี สาม ราก น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม กระเทียมดองสองหัวพร้อมน้ำสามช้อนโต๊ะ เต้าหู้ยี้สี่ก้อนและน้ำสี่ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูสามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะ ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ปั่นไปจนละเอียดเลยครับ เสร็จแล้วได้ประมาณนี้ก็นำไปใส่หม้อ เติมซอสพริก สามร้อย กรัม ซอสมะเขือเทศ หนึ่งร้อย กรัม น้ำมันงา สองช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า สามร้อย มิลลิลิตร เคี่ยวด้วยไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆครับ เคี่ยวไปจนเดือดอ่อนๆและหมดกลิ่นน้ำส้มสายชู มีความข้นหนืดพอประมาณ เติมงาขาวคั่วบุบ สามสิบ กรัม คนให้เข้ากันสักครู่ก็ปิดเตาได้เลยครับ ตั้งพักไว้จนคลายความร้อน บรรจุใส่ภาชนะที่สะอาด ปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ในตู้เย็นได้นานครับ น้ำจิ้มสุกี้สูตรโบราณของเราเข้มข้นกำลังดีอร่อยมากครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ